สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับวิชาภาษาไทยในช่วงเช้าๆกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูก็จะพามาเรียนเรื่องภาษาเขียนนะคะ พร้อมจะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็มาดูก่อนนะคะว่าภาษาเขียนคืออะไรนะคะ ภาษาเขียนก็คือภาษาที่ใช้เขียนนั่นเองเลยค่ะ มีลักษณะที่เคร่งครัดในหลักไวยากรณ์นะคะ ซึ่งในหลักทางภาษาจะเรียกว่าภาษาแบบแผนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าภาษาเขียนเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาแบบแผนนั่นเองค่ะ ต่อที่ลักษณะของภาษาเขียนนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ใช้คำมาตรฐานแบบแผนนะคะ นั่นก็คือใช้ภาษาตามแบบแผน ไม่ใช้ภาษาพูดนะคะ อย่างเช่นคำว่า พ่อตาย แม่ตายนะคะ เราจะไม่เขียนคำว่าตายนะคะ เราจะใช้คำว่า พ่อเสียชีวิต แม่เสียชีวิต หรือถ้าพระตายหรือพระเสียชีวิต เราจะใช้คำว่า พระมรณภาพนะคะ หรือมีอีกคำหนึ่งนะคะ นอกจากคำว่าตาย เสียชีวิต สิ้นชีวิต มรณภาพ ก็จะมีอีกคำหนึ่งค่ะ สวรรคตนั่นเองนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้กับใครนะคะอ่ะข้อแรกผ่านนะคะ ดูที่ข้อสองค่ะ ภาษาเขียนจะออกเสียงตามหลัก ต้องออกเสียงตามหลักเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น ไปกันไหม ถ้าไปกันไหม เป็นภาษาพูดในคำว่าไหม แต่ถ้าเป็นภาษาเขียน เราจะเขียนว่ายังไงคะ ไปกันไหมนะคะ หรือคำว่า จริงหรอ นะคะ ที่เราชอบพูดกันบ่อยๆนะคะคำว่าหรอ เวลาเราพิมพ์ เวลาเราเขียน เราจะใช้คำว่า หรือแทนนั่นเองนะคะ ใช้คำว่าจริงหรือแทนนะคะเราต้องออกเสียงตามหลักนะคะ จะต้องไม่ออกเสียงตามอารมณ์นะคะ ดูต่อที่ข้อสามค่ะ ภาษาเขียนจะไม่แสดงอารมณ์ผ่านรูปเขียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เกรี้ยวกราด อารมณ์โกรธ อารมณ์ดีใจนะคะ เสียใจร้องไห้นะคะ ภาษาเขียนจะไม่แสดงอารมณ์ผ่านรูปเขียนนะคะ จะเขียนตามหลักเลย อย่างเช่น ถ้าคำว่าคิดถึงมาก เราจะไม่ไปใส่กอไก่เพิ่มอีกห้าสิบห้าตัวนะคะ เขียนตามปกติเลยกอไก่ตัวสะกดตัวเดียวเลย แค่นั้นไม่ต้องไปแสดงอารมณ์ผ่านรูปเขียนนะคะ มาต่อที่ลักษณะที่สี่นะคะ ภาษาเขียนจะไม่ใช้คำลงท้ายนะคะ คำลงท้ายมีอะไรบ้างคะ อย่างเช่น ครับ ค่ะ จ๊ะ จ๋า จ้า นะคะ เราจะไม่นำมาต่อท้าย อย่างเช่น ไปมาแล้วนะคะ เราจะไม่ต่อท้ายว่าไปมาแล้วครับ ไปมาแล้วค่ะนะคะ ต่อที่ข้อห้าค่ะ ภาษาเขียนไม่ใช้คำซ้ำคำซ้อนนะคะ อย่างเช่นจะเรียกเพื่อนกินส้มตำ เธอมากินส้มตำมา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 นะคะ ตัดคำว่ามาหลายๆครั้งออกไปนะคะ ใช้คำว่า เพื่อนมากินส้มตำแค่นี้พอนะคะ เป็นภาษาเขียน หรือคำซ้อนนะคะ ไปเจอบ้านหลังหนึ่ง โอ้โห บ้านหลังนี้ใหญ่โตมโหฬารเวอร์วังอลังการมาก โอ้โห ซ้อนมาไม่รู้กี่คำนะคะ ตัดคำซ้อนออกไป ใช้แค่คำว่าบ้านหลังนี้ใหญ่ แค่นี้พอจบนะคะ มาดูที่ตารางเปรียบเทียบภาษาพูดกับภาษาเขียนนะคะ ข้อแรกค่ะ หมา ภาษาเขียนคือ สุนัขค่ะ ภาษาพูด หมู ภาษาเขียนคือ สุกร ภาษาพูด กิน ภาษาเขียนคือ รับประทาน ภาษาพูด แม่ขอตังค์หน่อย ภาษาเขียนคือ เงินนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูที่งานของเรานะคะ ใต้คลิปกันเลยค่ะ